สัมมนาคณิตศาสตร์ศึกษานะคะ ในหัวข้อเรื่องคณิตศาสตร์และความสัมพันธ์ทางดนตรี โน้ตและเศษส่วน Mathematics and Music Relationship from Note to Fraction ค่ะ ค่ะสำหรับคณะผู้จัดทำนะคะ จะมีด้วยกัน 3 คนดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาบุญด้วงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีนุชตั้งเมสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ศรีพิญโย
สำหรับหัวข้อสัมมนาของพวกเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่บูรณาการเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และดนตรีนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ จะเห็นได้ดังบอร์ดดังต่อไปนี้เลยค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถสแกน QR code นะคะ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โดยในกิจกรรมที่1นะคะจะเป็นกิจกรรมทบทวนชื่อโน้ตค่าจังหวะการแบ่งห้องทางดนตรีค่ะ กิจกรรมที่2นะคะเป็นกิจกรรมที่เน้นการให้เหตุผลนะคะ เกี่ยวกับการบวกและก็การลบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากัน และก็ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ และก็กิจกรรมที่3นะคะจะเป็นกิจกรรมการหาตัวโน้ตที่หายไปค่ะ กิจกรรมที่1นะคะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องดนตรีนะคะ โดยเราสามารถสแกน QR code นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเพื่อดูรายละเอียดของกิจกรรมเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โดยต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่กิจกรรมที่ 2 เลยนะคะ
กิจกรรมที่ 2 เริ่มจากตารางค่าจังหวะที่สามารถทำเป็นแผนผังได้ ดังนี้ โน้ตตัวกลมแบ่งได้เป็นโน้ตตัวขาว 2 ตัว โน้ตตัวขาว 2 ตัวแบ่งได้เป็นโน้ตตัวดำ4ตัว และโน้ตตัวดำ4ตัวแบ่งได้เป็นโน้ตเขบ็ต1ชั้น 8 ตัวค่ะ ต่อไปการบวกและลบเศษส่วนโดยใช้ตารางค่าจังหวะ ตัวอย่าง การบวกหรือลบโน้ตตัวขาวและโน้ตตัวดำจะเปลี่ยนโน้ตตัวขาว 1 ตัวเป็นโน้ตตัวดำ2ตัว ดังภาพโจทย์เดิมของเราคือเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4จะได้โจทย์ที่แปลงแล้วคือเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4ได้ผลลัพธ์เป็นเศษ3ส่วน4ค่ะ ตัวอย่าง การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเศษ3ส่วน4บวกเศษ2ส่วน4จะได้ว่าเศษ3ส่วน4คือโน้ตตัวดำ3ตัว เพราะว่ามีส่วน4คือความสั้นยาวของเสียงของโน้ตตัวดำและเศษ2ส่วน4คือโน้ตตัวดำ2ตัว ดังนั้นการดำเนินการบวกโน้ตตัวดำ3ตัวและ2ตัวจะได้โน้ตตัวดำ5ตัว การดำเนินการนี้สามารถเชื่อมโยงกับเศษส่วนและสัญลักษณ์โน้ตเข้าด้วยกัน แผนภาพโน้ตตัวดำ3ตัวคือเท่ากับเศษ3ส่วน4บวกกับโน้ตตัวดำ2ตัวคือเศษ2ส่วน4เท่ากับโน้ตตัวดำ5ตัวคือผลลัพธ์เศษ5ส่วน4การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เช่นเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4จะได้เศษ2ส่วน4เป็นการบวกตัวเศษเพียงเท่านั้น สรุปได้ว่าในการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนั้น คือผลรวมของตัวเศษที่มีตัวส่วนเท่าเดิม หากต้องการลบเศษส่วนนั้น ขั้นตอนจะกลายเป็นการลบแทนการบวก ตัวอย่าง การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โน้ตตัวขาว1ตัว บวกโน้ตตัวดำ1ตัว จากโน้ตตัวขาว1ตัวกลายเป็นโน้ตตัวดำ2ตัว เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน4จะได้ว่าเศษ2ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4ได้ผลลัพธ์คือเศษ3ส่วน4ดังแผนภาพ โจทย์เดิมเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4จะได้โจทย์ที่แปลงแล้วเป็นเศษ2ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4จะได้ผลลัพธ์เป็นเศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ อย่าง การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ตัวโน้ตจะถูกแปลงเป็นโน้ตที่มีความสั้นยาวของเสียงเท่ากัน ตัวอย่าง เศษ5ส่วน8ลบเศษ1ส่วน2เศษ5ส่วน8คือโน้ตคาเบ็ด1ชั้น 5 ตัว ลบกับโน้ตตัวขาว แปลงโน้ตตัวขาวได้เป็นโน้ตตัวดำ2ตัว โน้ตตัวดำ2ตัวแปลงได้เป็นโน้ตคาเบ็ด1ชั้น 4 ตัว โน้ตคาเบ็ด1ชั้น 5 ตัวลบ 4 ตัวออกไปจะเหลือคำตอบคือโน้ตคาเบ็ด1ชั้น 1 ตัว แปลงได้เป็นเศษส่วนคือ โจทย์เดิมเศษ5ส่วน8ลบเศษ1ส่วน2เท่ากับโจทย์ที่แปลงแล้วคือเศษ5ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8ได้ผลลัพธ์คือเศษ1ส่วน8ค่ะ
ค่ะตัวอย่างของการบวกจำนวนเต็มและเศษส่วนนะคะ การบวกจำนวนเต็มและเศษส่วนนะคะ เราจะใช้โน้ตตัวกลมนะคะ แทนจำนวนเต็มค่ะ ค่ะโน้ตตัวกลม 2 ตัวบวกกับโน้ตตัวดำ1ตัวนะคะ โน้ตตัวกลม 2 ตัวมีค่าเท่ากับ 2 เนื่องจากโน้ตตัวกลม 1 ตัวมีค่าเท่ากับ 1 บวกกับโน้ตตัวดำ1ตัว ซึ่งมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะ จะทำการแปลงโน้ตตัวกลมให้กลายเป็นโน้ตตัวดำนะคะ โดยโน้ตตัวกลม 1 ตัวเท่ากับโน้ตตัวขาว 2 ตัว โน้ตตัวขาว 1 ตัวเท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัวนะคะ เราจะได้ว่าโน้ตตัวกลม 2 ตัวเท่ากับโน้ตตัวดำ8ตัวค่ะ เราจะได้ว่าเท่ากับนะคะเศษ8ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน4นะคะ เท่ากับเศษ9ส่วน4นั่นเองค่ะ ค่ะจากกิจกรรมที่2นะคะ สรุปได้ว่าเมื่อบวกหรือลบเศษส่วนที่มีตัว ส่วนเท่ากันนะคะทำได้โดยการบวกตัวเศษนะคะ โดยตัวส่วนยังคงเดิมค่ะ และการบวกหรือลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะทำได้โดยการหาตัวส่วนร่วมนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างโน้ตค่ะ เป็นกิจกรรมที่3นะคะ การหาค่าโน้ตที่หายไปนะคะ ปัญหาเลยก็คือ จะมีห้องดนตรีนะคะ เป็นเศษ4ส่วน4ที่มีตัวโน้ต ที่มีค่าเป็นเศษ1ส่วน4นะคะ และก็ตัวโน้ตที่มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2นะคะ ในการแบ่งห้องทางดนตรีค่ะ เราจะหาตัวโน้ตที่หายไปนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือการบวกค่าตัวโน้ตที่ให้มานะคะ จากนั้นลบผลรวมของค่าโน้ตนะคะ ออกจากค่าเศษ4ส่วน4ค่ะ โน้ตที่ให้มานะคะ คือโน้ตที่มีค่าเศษ1ส่วน4นะคะ บวกกับตัวโน้ตที่มีค่าเศษ1ส่วน2นะคะ จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ2ส่วน4นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ โดยเศษ2ส่วน4เนี่ยมาจากนะคะโน้ตตัวขาวที่สามารถแบ่งเป็นโน้ตตัวดำ2ตัวได้นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าโน้ตตัวขาวมีค่าเศษ1ส่วน2นะคะ เท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัวนะคะ โน้ตตัวดำ1ตัวเศษ1ส่วน4นะคะ2ตัวก็เลยเป็นเศษ2ส่วน4ค่ะ บวกกันได้นะคะ จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน4ค่ะ เราหาค่าโน้ตที่หายไปนะคะ ก็นำเศษ4ส่วน4ลบเศษ3ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจคำตอบนะคะ ก็คือนำนะคะคำตอบนะคะ ก็คือที่กำหนดให้นะคะเศษ1ส่วน4บวกด้วยเศษ1ส่วน2นะคะ บวกกับคำตอบที่เราได้ก็คือเศษ1ส่วน4นะคะ มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน4นะคะ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นคือถูกต้องค่ะ ค่ะ โดยการหาค่าโน้ตที่หายไปนะคะ เขาจะมีการปรับใช้นะคะ กับเพลงนะคะ ซึ่งการปรับใช้โดยใช้เพลงของทางตุรกีนะคะ เราจะนำมาปรับใช้กับเพลงไทยนะคะ ซึ่งเพลงของเราในวันนี้ก็คือแมงมุมลายตัวนั้นนั่นเองค่ะ ลายตัวนั้น
ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา
มัน
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
โดยวันนี้เราจะยกตัวอย่างโน้ตที่หายไปนะคะจำนวน 2 ตัวนะคะ คือช่องสีแดงและสีส้มนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ ค่ะมาดูกันที่กล่องสีแดงก่อนนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือการบวกค่าโน้ตที่ให้มาจากนั้นก็ลบผลรวมของค่าตัวโน้ตนะคะ ออกจากค่าเศษ4ส่วน4นะคะ เราจะได้ว่าโน้ตที่เขาให้มาก็คือโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 2 ตัว และโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 4 ตัวนะคะ จะได้เป็นโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นทั้งหมด 6 ตัวค่ะ โดยโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 1 ตัวนะคะ มีค่าความสั้นยาวของจังหวะเศษ1ส่วน8นะคะ ดังนั้น 6 ตัวก็จะได้เศษ6ส่วน8ค่ะเราก็จะได้ว่านะคะเศษ4ส่วน4ลบเศษ6ส่วน8นะคะ เราจะเปลี่ยนเนี่ยเศษ4ส่วน4นะคะ มาเป็นส่วน8ก็จะได้เป็นเศษ8ส่วน8นะคะ เนื่องจากโน้ตตัวกลมมีค่า1นะคะ ซึ่งเท่ากับเศษ4ส่วน4นะคะ จึงเปลี่ยนเป็นโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 8 ตัวนะคะ นั่นคือเศษ8ส่วน8นั่นเองค่ะ เมื่อลบกันแล้วนะคะ จะได้ค่าเท่ากับเศษ2ส่วน8นะคะ ซึ่งเศษ2ส่วน8เนี่ยก็คือโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 2 ตัวนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำ1ตัวนั่นคือเศษ1ส่วน4ค่ะ เราได้คำตอบสุดท้ายมาแล้วนะคะ ดังนั้นความยาวของโน้ตที่หายไปคือโน้ตตัวดำนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นกล่องสีส้มนะคะ โจทย์ก็คือมีโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 4 ตัวนะคะ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 1 ตัวมีค่าความสั้นยาวของจังหวะเศษ1ส่วน8ดังนั้น 4 ตัวก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน8นะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะเศษ4ส่วน4ลบเศษ4ส่วน8นะคะ เท่ากับเศษ8ส่วน8ลบเศษ6ส่วน8นะคะ เราทำการเปลี่ยนเหมือนข้อที่แล้วเลยนะคะ จะได้มีค่าเท่ากับนะคะเศษ4ส่วน8ค่ะ ซึ่งเศษ4ส่วน8นะคะ คือโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 4 ตัวนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัว นั่นคือเศษ2ส่วน4และโน้ตตัวดำ2ตัวนะคะ มีค่าเท่ากับโน้ตตัวขาว 1 ตัวค่ะ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของเรานะคะ จะได้เป็นเศษ1ส่วน2นะคะ ดังนั้นความยาวของโน้ตที่หายไปก็คือโน้ตตัวขาวค่ะ สามารถเลือกใช้นะคะ เพลงที่เหมาะกับ นักเรียนหรือว่าเพลงที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในณขณะนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็นงานวิจัยนะคะที่ส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความถนัดแตกต่างกันระหว่างคณิตศาสตร์และดนตรีนะคะ สามารถเชื่อมโยงความรู้นำเสนอแนวคิด และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ โดยผ่านกิจกรรมบูรณาการทางดนตรีค่ะ ค่ะ จากการจัดกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียนค่ะ ช่วยเพิ่มความน่าสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ และก็นักเรียนนะคะเข้าใจและสามารถแก้ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันและตัวส่วนไม่เท่ากันได้ค่ะ และอีกทั้งนะคะยังส่งเสริม ความกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ค่ะ